ก็คือในประเทศจีนเป็นหลัก แล้วก็มีที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ปากีสถาน แล้วก็ที่ฮังการี ส่วนเรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีนซิโนฟาร์มในแง่ของการป้องกันโควิด สิบเก้า สามารถป้องกันเชื้อสายพันธุ์ดั้งเดิมได้ ตามข้อมูลนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณร้อยละ เจ็ดสิบเก้า จากค่าเฉลี่ยผลการทดสอบทั้งหมดที่มีการทดลองฉีดวัคซีนของซิโนฟาร์มใน สิบ ประเทศทั่วโลก ส่วนการวิจัยล่าสุดเฉพาะที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สามารถป้องกันเชื้อได้ถึงร้อยละ เก้าสิบสาม เพราะฉะนั้นถือว่ามีประสิทธิภาพสูงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในแง่ของการป้องกันเชื้อกลายพันธุ์เท่าที่ที่มีการทดสอบเบื้องต้น โดยเฉพาะกับเชื้อสายพันธุ์แอฟริกาใต้ ปรากฏว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันลดลง แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์อังกฤษกับสายพันธุ์บราซิล ซึ่งประเทศไทยนะครับมีการระบาดของสายพันธุ์อังกฤษนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ปรากฏว่าผลทดสอบมีประสิทธิภาพการป้องกันค่อนข้างดี ขณะที่อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนกังวลนะครับก็คือผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้น ก็คือเท่าที่ที่มีการทดสอบกันนะครับ คนที่ได้รับวัคซีนซิโนฟาร์มไปอาจจะมีอาการปวดบวม เกิดรอยแดงในจุดที่ฉีด ส่วนอาการอื่นๆ ก็อาจจะมีเช่น ปวดศีรษะหรือมีไข้อ่อนๆร่วมด้วยสำหรับบางคนนะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องของราคากันบ้าง เฉลี่ยต่อ หนึ่ง เข็มหรือว่า หนึ่ง โดส ข้อมูลเฉพาะที่เรามีการตรวจสอบไปที่มีการซื้อขายกับทางรัฐบาลฮังการีที่มีการใช้วัคซีนของซิโนฟาร์มจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทต่อ หนึ่ง เข็ม ถ้า สอง เข็มก็ตกอยู่ที่ประมาณสัก สองพัน กว่าบาทครับ
วัคซีนของซิโนฟาร์มเป็นวัคซีนของรัฐบาลจีนนะคะ มีรัฐบาลจีนเป็นเจ้าของ แล้วก็ขึ้นทะเบียนรับรองโดยองค์การอนามัยโลกแล้ว ส่วนไทยเราค่ะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการขอขึ้นทะเบียนกับทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะ และวัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยแหละค่ะเป็นวัคซีนตัวหลักเลยที่จีนเขาใช้ในการฉีดเพื่อควบคุมการระบาดของของปัญหาโควิด สิบเก้า ในประเทศควบคู่ไปกับวัคซีนของซิโนแวคด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งค่ะ ทีนี้วันนี้ที่หลายคนตื่นตัวกันนะคะสำหรับการเข้าไปลงทะเบียนเพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนปรากฏว่า เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่หลายคนบอกว่าง่ายมากสะดวกมากนะคะในการเดินเข้าไปลง